การถ่ายทอดสดเนาะกลับเข้ามาในคู่นี้ ขออภัยเมื่อกี้เขาแจ้งไปเนาะ อ่าบทถึงเด้อเพิ่นบอกว่าคู่ฮอบนี้เป็นฮอบที่สิบสอง มีหนึ่งคู่ เนาะอ่าคู่ที่ชนะฮอบที่สิบ ลำใดที่ชนะ อ่าลำใดที่ชนะนี่ไปเข้าฮอบต่อไปลำใดที่เสียไปรอท่าสิงอันดับสามตอนนี้ออก ออกมาแล้
มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคู่นี้กับธรรมดาบ้านแกงปะทะสีมงคลโคจรมาพบกันอีกทีหนึ่งลองลำขั้วตอนนี้บ้านแกงลองน้ำขั้วเนินสีฟ้าปะทะสีมงคลลองน้ำซ้ายสีแดงตอนนี้ตีแห่งแสงนี้มาแล้วสีมงคลกระไดไพ่จะไปอยู่ไพ่จะไปไพ่จะเข้าเส้นสายก่อนกันรอท้าเบิ้งพี่น้องเอ้ย
ว เอาละเฮือนี่เฮือสมศักดิ์ศรีเฮือคู่ไปมาสมศักดิ์ศรีแล้วล่ะมาเสด็จเบิ้งบอกบอกบ่ถึงเฮือซ้ำกันสีผายซ้ำกันแต่มาเบิ้งว่าพละกำลังไผ่โอกโตจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบมาเบิ้งกันว่าสลับบ้านแก้งบ้านแก้งตอนนี้อยู่ร่องน้ำสีฟ้าสลับบ้านสีมงคลร่องน้ำสีแดงมาเบิ้งแล้วตอนนี้เบิ้งแล้วได้เปรียบเล็กน้อยถึงวันกลางบ้านแก้งขึ้นนำแล้วเว้ย
เอาละท่านผู้ชมมาเบิ่งมวยคู่นี้หรือว่าเฮือคู่นี้ระหว่างสีแดงเนาะใส่เสื้อสีแดงวังน้ำแจ้งเนาะถือว่าบ้านแก้งมาอยู่ที่ลองลองมูสีฟ้าบ้านสีมงคลอยู่ลองน้ำสีแดงเสื้อสีแดงโอ้ยจะแม่นมันแจกตาแท้ยังสู้ซี่สู้ซีตีกันมาอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ๋ย
เอาละมาเบิ่งกันในตัวนี้คู่ขี้สูสีไล่เบียดไล่จี้ไล่ขยี้ประคับประคองกันมาสลับบ้านแกงและบ้านสีมงคลบ้านสีมงคลเอาตอนไหนตอนนี้กำลังเคาะกำลังเจ้ากำลังหนีแต่ว่าบ้านแกงตอนนี้กำลังหนีหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
เอาเลยเว้ยพี่น้องเอ้ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงโซนสุดท้ายก่อนจะฮอตเส้นตอนนี้บ้านแกงยังลอยน้ำลอยตาพระจะสนาพระจะอะไรไปต่อพระจะกลับไปสิ่งที่สามที่สี่ห้องนี้ได้หูกันแน่นอนเพราะว่าแต่ว่าบ้านนี้ตอนนี้บ้านแกงลอยน้ำลอยตาไปแล้วสีมงคลวันอยู่ไหนกำลังใจส่งให้บ้านแดงสีมงคลจะแซงไหนหรือไม่ได้สีมงคล
บ้านแกง
สีมงคล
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 สุดท้ายปล่อยให้เหือไหล
เข้า
เส้น ใส่
โอ้ธรรมดาบ้านแกงก็ได้ผมแม่พี่น้องเอ้ย
ก็ถือว่าก้าวเข้าสู่เส้นชัยเป็นที่เฮียพอยอยู่ใน รองนี้เป็นรองที่สี่สิบห้าเป็นบ้านแกงอยู่ฝั่งขวา พบกับซีมงคลอยู่ฝั่งซ้าย
เจ้า
ก็ถือว่าก้าวเข้าสู่เส้นชัยเป็นที่เฮียพอยเนาะ
เจ้า อ่า ถือว่าเหือคู่นี้ ผู้ใดชนะได้ไปตอง ผู้ใดเสียไปรอท่าซิงอันดับสาม
ตอนนี้ มาประกวดกันมานักพากย์ผู้ใดหน้าตาดีก็กัน
เจ้า
นักพากย์ยิงกับหน้าตาดีก็มูโอ้มีคนเดียว
เจ้า เออ
นักพากย์สามสามคน
เออ
เออถือว่าบรรยากาศตอนนี้ม่วนซื่นเนาะทุกท่านเพราะว่าใกล้จะสู่ห้องสำคัญ
เจ้า
เออ
ตอนนี้ก็มาฮอดรอบที่สามสิบสองเรียบร้อย
เจ้า
บ้านแกงกับบ้านซีมุคุณ บ้านแกงลองน้ำสีฟ้าเอาชนะไปไปเข้าสู่หอบต่อไปส่วนว่าซีมุคุณเสียไปท่าสิ่งอันดับที่สาม
เจ้าก็ถือว่าผ่านพ้นไป อยู่ในโลกนี้มาเบิ่งภาพซาก็ถือว่า พละกำลังนี้ก็บ่มีไพ่ยอมไพ่ แต่ว่า กำลังของบ้านแกง จะเหนือกว่าบ้านสีมงคลน้อยหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าก้าวเข้าสู่เส้นใส่กันก่อนในรองที่สี่สิบห้าแต่ว่าในตอนนี้ทางคณะกรรมการเพิ่นได้ ปล่อยในรอบที่สิบสามเป็นรอบนอก มีหนึ่งคู่แข่งขันเป็นการซิงเอาอันดับที่ห้า ได้มาจากลำที่เสียในรอบที่สิบ ซึ่งในรองนี้ จะเป็นการพบกันระหว่างบ้านนาลาอยู่ฝั่งขวา พบกับฝั่งข้ามอยู่ฝั่งซ้าย เป็นการซิงเอาอันดับที่ห้ากันแล้วบรรดาทาน นาลาสนะกันนาลาเอาที่ห้าไปถ้าหากว่าบางข้ามสนะบางข้ามก็จะได้อันดับที่ห้าอยู่ในปีนี้ แต่ถ้าหากว่าเสียก็ได้อันดับที่หกไปเลยเนาะสำหรับอยู่ในรองนี้เป็นรองที่สี่สิบหก เป็นการพบกันระหว่างบ้านนาลาอยู่ฝั่งขวาพบกับฝั่งข้ามอยู่ฝั่งซ้าย
เจ้าเนาะบ้านนาลา เพิ่นบอกว่า มีหนึ่งคู่เป็นฮอบ
รอบนอกรอบนอกเลยเนาะ
สิง ฮอบนอกเลยสิงอันดับห้ากับหกเนาะ
เจ้า แม่ แม่แล้ว
ผู้ใดได้ชนะก็คือได้อันดับที่ห้า ผู้ใดเสียได้อันดับที่หก
เจ้า
ระหว่างบ้านนาลาพบกับบ้านบางขาม
เจ้า
นาลา จะอยู่ในร่องน้ำสีแดงบ้านบางขามจะอยู่ในร่องน้ำสีฟ้า
เจ้า
อ้าว เอาละ เริ่มมวนเริ่มอย่างละพี่น้องเลย ยังอีกอยู่สามรองเขาก็จะฮู้กันละ ผู้สิงจะแม่นไผ่แต่ว่าตอนนี้บ้านบงนี่เขาไปล้อท่าสิงสนะเลิศแล้ว บ้านบงนี่ล้อท่าแล้ว นั่งเสมอเก้อเสมอซุกไว้ท่าแล้ว <laughs> แต่บ้านอื่นยังตอนนี้กำลังบุก กำลังเบียดกำลังจี้กำลังตีแต้มขึ้นมาแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิออกหัวหรือออกก้อยเท่านั้นล่ะ อ่า เหือเทียบทุนเหือเทียบทาง ไว้คำย่ำแรง บริษัทอุทุพรกรุ๊ป เนาะก่อสร้างบัวทาง จับกัดผู้เดียว เนาะทั้งเฮีย ทั้งอีปาบุญมีค่อย เนาะใส่เสื้อสีฟ้าฟ้า สีเดียวกันกับทีมงานไทยรถสุดลาวสตาร์เลยเนี่ยนี่
เจ้าไม่แล้วเป็นบริษัทอุทุมพรเนาะที่ว่าได้ให้การสนับสนุน
<laughs> เจ้า
อ่าสำหรับเหือบ้านนันลา
เจ้า อันบริษัทเนตรนาคานี่เด้เป็นยังไงเนาะ บริษัทสนับสนุนในบ่ อ่าบริษัทเป็นอย่างกับ พี เอส ที Group นี่เด้ เนาะท่าน บุญเพ็งมอเตอร์นี่เป็นยังไงคือมิจิลี
เจ้าแม่นแล้วสำหรับบริษัทเนตนาคาการค้าค่าเขาค่าออกนี้ก็ถือว่าทุกงานจะแม่นบริษัทนี้เนาะที่เพิ่นได้ให้การสนับสนุนและก็อุปถัมภ์อยู่ในแขวงไชยบุรีพวกเขาก็ว่าได้บริษัทเนตนาคา
ออกออกออกมาแล้
มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสักสิ่งอันดับที่ห้าระหว่างบ้านนาราปะทะบ้านวังข้ามตอนนี้บ้านวังข้ามมาในร่องน้ำแดงทางฝั่งซ้ายส่วนบ้านนาลามาในน้ำอุทุมพรกุ้งมาในน้ำฝั่งขั้วร่องน้ำสิบาตอนนี้เริ่มลอยน้ำลอยตาบ้านวังข้ามสงสัยจะตีแห่งแสงนี่กำลังดีกว่าลอยน้ำลอยตามาได้เล็กน้อยทั้งบ้านกลางบ้านวังข้ามจะแซงได้หรือไม่ได้
ว ได้หรือไม่ได้มาบังว่าบริษัทอุทุมพรกรุ๊ปนอนหรือว่าบ้านนาราตอนนี้เบิ่งแล้วได้เปรียบเล็กน้อยถึงวันกลางหนีหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
โอ้ยตอนนี้บอกได้เลยว่ากำลังมันกำลังมวนยังบ่ทันฮอดเครื่องทางบอกได้เลยว่าอย่าเฝ้าดีใจบางขามบอกว่าลานาลาเจ้าอย่าเฝ้าดีใจเพื่อเพราะว่าตอนนี้กำลังโต๊ะตักกำลังจ้วงกันอยู่จ้วงยาวๆป๋าโถแต่ว่ามุมสูงตัวนี้เริ่มเบิ่งจ้าแจ้แล้วนาราเริ่มสปีดใส่เกียร์ห้าแล้วตอนนี้ไปก็เด้อวังขาม
ไปตลอดปลอดภัยใดหรือบ่ใดวังข้ามตอนนี้เริ่มตกที่นั่งลำบากเป็นหองไล่เติมปว่านาลาลอยหน้าลอยตาในนามอุทมพรกุ๊บบ้านนาลาเพิ่นว่าที่หนึ่งบ่ได้ในที่ห้ากับเอาเพิ่นว่าที่ห้ามาตอนนี้ที่ห้าก็ดีคือการบ้านนาลาเริ่มลอยหน้าลอยตาไปแล้ววังข้ามจะนำทันหรือบ่ทัน
ทันหรือบ่ทันเบิ่งตอนนี้เบิ่งภาพแล้วคล้ายๆคือเป็นภาพสโลบ้านวังขามเริ่มพ่อแป้รอแล่แล้วตอนนี้ <laughs> คันว่าคนเจ็บนี่ก็เริ่มเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อนบอกว่าใส่ออกซิเจนอยู่ในขณะนี้พ่อแป้รอแล่แต่ว่าตอนนี้อุทุมพรหรือว่าบ้านนาลาไปแบบสมัยเกอร์หนีห่างๆหนีรอดปลอดภัยแล้วเว้
โอ้ยกายเครื่องทางแล้วตอนนี้นารายังแหงยังแสงอยู่ตอนนี้บ่สนใจไฟแดงก็พามาเลยส่วนว่าบ้านวังขามวังขามค่อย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 ๆอุ้ยแต่ว่านาราบ่สนใจจ้วงจ้วงจ้วงอย่างเดียว
ย
จวดมาแต่ไกลแล้วบ้านนาลากระไดห้าสิบเมตรสุดท้ายกำลังจะงอเส้นใสบ้านวังข้ามก็พายยังบ่ยอมแพ้ยังบ่ว่างไม่พายยังบ่ยายนี่ยังซูซีซูซีซูซีบ่ได้แล้ว
ปล่อยให้เหือไหล
เข้า
เส้น
ใส่
ใส่
ก็แสดงว่าบ้านนาลาได้อันดับที่ห้าสำหรับเหือไวเพสายอยู่ในปีสองพันยี่สิบห้านี้และสำหรับบ้านบางข้ามก็ได้อันดับที่หกไปของเป็นที่เงียบหอยยังหนึ่งสองสามสี่ยังบ่ทันมีเจ้าของกันเถื่อนี่สำหรับเหือไวเพศหญิงเพิ่นก็ชื่อว่าได้อันดับที่สองเพศสายได้อันดับที่ห้าในปีสองพันยี่สิบห้านี้
ภาพซ่า
ภาพซาปัจจุบันนี้
ในการออกโต บ้านนาลาออกโตได้ดี บ้านมังขามก็ออกตัวได้ดีแต่ว่าจุดพลิกก็คือพละกำลัง สู้บ้านนาลาบ่ได้ เนาะสนับสนุนรักโดย บริษัทอุทุมพรกรุ๊ปนั่นเองนะ และคู่ต่อไปท่านมาเกียมบัดนี้ฮอบสิบสี่ เนาะมีอยู่หนึ่งคู่ที่ได้มาจาก ลำที่ชนะในฮอบที่สิบสอง และลำใดที่เสีย ลำใดที่เสียในฮอบ ฮอบที่เก้า ลำใดชนะ ลำใดชนะเข้าไปซิง ที่หนึ่งเอาแล้ว แม่นบ่
แม่แล้วเสียสิ่งสามสี่
ลำใดชนะเข้าไปซิงที่หนึ่งลำใดที่เสียในไปซิงที่สามที่สี่
เจ้า
ต้องมาลุ้นกันจะได้พบกันกับ
มันแกง
สีมงคล นะ ถ้าบ้านแก้งชนะเข้าไปหอบชิงชนะเลิศ
ไปพบกับซี่มงกุฎ
นาต่อชนะเต่าน้อยชนะไปหอบชิงชนะเลิศถ้าเสียต้องไปชิงอันดับ สามกับบ้านสีมงคล
แม่นแล้ว
เอา ตอนนี้ เรือยังบนเทียบทุนเถื่อเนาะ ยังบนเทียบทุนเถื่อ อันนี้ปิดน้ำไก่เป็นเรือบ้านท่าเดือเอาละตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักก่อน แล้วจะเข้ามาฮับเบิงฮับชมในรอบนี้คู่นี้เป็นคู่ที่ว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนพักกันบึดหนึ่งท่านผู้ชมเอ๋ย